เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับผมแฟนเกม One Piece Treasure Cruise ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทำการนะครับผมเปิดกาชากลุ่มหมวกฟางนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นกาชาที่ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มหมวกฟางที่มีที่นำต้องบอกว่านำมาโดยทางด้านของซันจินะครับผมเมื่อเป็นตัวละครนะครับผมหกดาวนะครับตัวล่าสุดของทางเซิร์ฟ Japan แล้วเป็นยูนิฟอร์มที่ จะบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนเจมเกมมาเจมมาถุยอะไรถุยเหมือนเจมมาก็ได้นะครับผมเรียกถูกเป็นแกมมาหรือเจมมาว่างงหมดแล้วนะครับผมแต่มันไม่ได้ชื่อนี้เนาะมันชื่ออะไรอีกก็ไม่รู้นะครับมันเป็นตัวเฉลิมฉลอง อะไรสักอย่างหนึ่งอะของเกมแล้วผมก็จำไม่ได้นะครับเออแต่แบบ มันเท่อะอันนี้จริงๆเนี่ยนะแล้วผมอะอย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับว่าผมอะเป็นแฟนคลับของทางด้านซันจิด้วยนั่นเองนะครับแล้วออกมาและยิ่งเป็นตัวละครหกดาวแบบนี้นะครับผมก็จะต้องเปิดแน่นอนนะครับผมเออมันกาชาที่อันนี้เป็นตัวอวยล้วนๆเลยนะผมถึงเปิดอะ นะครับเป็นตัวอวยนะครับผมนะเป็น Mugiwara ห้าสิบหกนะครับเออชื่อ Mugiwara ห้าสิบหกนั่นเองนะครับผมโดย หลังตู้นะครับไม่ได้มีแค่ทางด้านของซันจิตัวใหม่นะครับดูฟี่เดียวจะมีที่สำคัญเลยมีทางด้านของผมลืมชื่อน้องคนนี้ไปแล้วอ่ะแต่ผมบอกเลยว่าเธอคนนี้ ค่อนข้างที่จะ เก่งมากๆเลยนะครับเป็นตัวละครหกดาวตัวหนึ่งที่ความสามารถโอเคแล้วผมก็อยากได้ด้วยเพราะผมคิดว่าเดี๋ยวนี้โซสีม่วงมีแต่ตัวเก่งๆนะเออคือแบบมีแต่ตัวที่อยากได้อะวันนี้ก็เลยจะมาเปิดกันนะครับทั้งสองมันติเนาะเพราะว่าน่าจะได้แค่สองมันติแหละเพชรไม่พอนะครับผม มาเรามาลุ้นดีกว่าว่าจะได้ซันจิไหมผมอยากได้มากเลยนะขอให้ได้เลยมันติเดียวนะขอให้ออกเลยนะครับซันจิเนาะมาเลยดีกว่านะครับผมไปเลยซันจิ ปุ๊บ ซันจิขอเชิญเอิญขอขอเชิญซันจิอีกรอบนึง มา ซันจิมาเร็ว อ้าวเหมือนมันไม่พูดอะไรเลยเหรอ มันพูดก็จะเหมือนพูดเบามากเลยเสียงผมดังกว่าไปไปเปิดกันเลยดีกว่ามันติแรกขอให้ออกเลยนะครับซันจิไป โอ้โหดูสภาพมันมีแค่รถไฟครับเรารอรถไฟไปก่อนไปเลย โอ้โหใบแรกมาแล้วครับไม่มีอะไรเลยนะเป็นใบแรกนะผมโอ้โหนิ่งนิ่งนิ่งเลยอะ เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ไคโด ไคโดร่างนี้ผมยังไม่ได้นะครับโอ้โห เฮ้ยโอเคเลยนะ ได้ไคโดมานะครับผม ถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะ เอาวันนี้ผมก็ยังไม่ได้หรอ อุ้ย อันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับได้ทางด้านของไคโดมาโอ้โหโอเคเลยทีมสีฟ้านะครับจะได้โหดๆไปกว่านี้อ๋อตัวนี้นะครับผมเนาะ อือหือ โอ้โหมาตัวเดียวครับทรงนี้คือมาตัวเดียวแน่ๆนอนนะ เฮ้ย ไอตัวนี้ ตัวนี้ดีนะครับผม โอ้โหหรือว่าจะมีแถม โถ่เอ้ย ตัวนี้ผมไม่ได้นะฮะโอ้จะได้ทางด้านของไคโดมาโอเคมากๆเลยนะครับผม มา อีกหนึ่งมันตินะครับโอ้โหตัวไหนตัวใหม่ไม่ได้อะแต่ได้ไคโดมาถือว่าโอเคนะครับไป มันติสุดท้ายแล้วขอให้ได้ โอ้โห แมวกวักมานะครับผมลูฟี่มา ไปเลยเกียร์สี่ไปเลย มาครับผมเกียร์สี่มาครับ ออกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหใบแดงไม่มาเออหนึ่งใบครับผมมาอีกหน่อยดิเออสองใบโอเคสองใบนะครับมีให้ลุ้นกันถึงสองใบเลยนะครับผม โอ้โห เฮ้ย โซล่างนี้ยังไม่เคยได้นะฮะ โอ้โหนี่ได้แล้วนะไม่คิดจะเอาตัวใหม่มาให้ผมบ้างเลยหรือ อืม โอ้โหซันจิมารัวๆต้องมาแล้ว เฮ้ย ซันจิมารัวๆต้องมาแล้ว
Nope.
โอ้โหกราฟตัวนี้ได้แล้วฮะ เออเฮ้ยได้ยังวะ ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะว่าได้หรือยังนะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยได้ได้ซันจิซันจิซันจิ ได้อย่างงี้ดิโอ้โห level max นะครับพร้อมทั้ง ability ด้วยนะครับโอ้โหซันจิได้มาแล้วครับผม เฮ้ย ได้ทางด้านของ เออโอเคนะเฮ้ยแล้วใบแถมคือใบอะไรวะเอ้าวันสุดท้ายใบแถมเหรอ เฮ้ยเอ้าสามปะเนี่ย โอ้ <laughs> มาทีเดียวมาสองตัวเลยนะครับผมคือแบบมาตัวเดียวก็ได้มาสองเลยหรือไม่เอาตัวอื่นมาหรือ ถือว่าโอเคนะครับผมโอเคมากๆเลยนะฮะ เรียบร้อยครับถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับผมสำหรับกาชานี้นะฮะได้ซันจิมาแล้วนะครับผมโอเคเลยนะฮะ แต่ได้มาทีได้มาสองตัวเลยนะครับ rate ค่อนข้างดีนะแถมผมว่าอันนี้เปิดคุ้มสุดแล้วได้ไคโดมาด้วยนะครับได้ไคโดได้ซันจิมาโอเคเลยซันจิตัวอวยอยู่แล้วนะ <laughs> ต้องบอกว่าซันจิตัวนี้เราอวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยครับผมเนาะมาถึงก็พัฒนาร่างไปเลยครับซันจิ ตัวอวยอย่างนี้ไม่เคยพลาดครับไปครับ ซันจินะครับตัวอวยของเรานะครับผมเดี๋ยวก็ยัด ability ให้เต็มไปเลยนะครับโอ้โหไคโดก็ได้อะโอเคถือว่ารอบนี้มันมีดวงเว้ยอันนี้พูดจริงนะรอบนี้มีดวงนะฮะทางด้านหน้าของ ซันจิมาเลยนะครับมันติที่สองเนาะแล้วก็ดูโอ้โหอันนี้ดู เออผมลืมไปว่าซันจิอะซับเพื่อนค่อนข้างที่จะดีนะฮะขอแค่เป็นสีเหลืองอะซันจิตัวเนี้ยน่าอัพ น่าอัพ ability เพื่อนมากเลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเอาร่างซันจินี่แหละให้มันกินไปเลยนะฮะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จมากๆเลยกับการเปิดตู้กาชานี้นะครับเป็นตัวที่เราอวยอยู่แล้วนะครับมันเป็นตัวอวยแล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับซันจิตัวนี้นะครับโอ้แต่เสียดายเนาะไม่ได้ตัวข้างหลังเลยสักตัวเดียวนามิก็ไม่ได้ลูฟี่ก็ไม่ได้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรถือว่าเราเปิดได้แล้วก็จบกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีกิจกรรม Treasure Map นะครับผมกำลังจะมาในเซิร์ฟ Japan แน่นอนนะครับว่าไอ้นั่นคือโซโลนะครับคู่หูของทางด้านซันจินะเดี๋ยวผมจะเอาซันจิไปตบให้ทิ่มเลยนะครับผมก็เชิญรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม